สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องวันดีๆนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ สิบหก พฤษภานะคะ ก็เป็นวันดี วันหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมีโชคมีลาภกัน วันนี้แอดก็เลยจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยน ไข่กับข้าวสารนะคะ เอาไว้ดึงดูดโชคลาภความร่ำรวยดึงดูดเงินทองให้เข้าบ้านนะคะ อันนี้อันเป็นอันเก่าที่แอดตั้งไว้ในห้องครัวเลยนะคะ ไว้ในไว้หลังตู้เย็น เพราะ อ่า ตามตำราหลายๆตำรานะคะ จะบอกว่า บ้านไหนถ้ามีไข่ มีข้าวสารหรือว่า มีส้มที่อยู่ในครัว จะทำให้อุดมสมบูรณ์ ทางด้านการเงินโชคลาภ ดึงดูดการเงินนะคะ แอดก็เลยนิยมตั้งไว้ในห้องครัว อ่า ไข่ที่แอดใช้ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์นะคะ เป็นเบอร์ใหญ่ เพราะแอดได้ทดลอง หลายๆอย่างแล้ว ไข่เบอร์ศูนย์เบอร์ใหญ่จะดึงดูด ได้ดีที่สุดนะคะ อันนี้แอดก็จะประมาณอาทิตย์หนึ่งแอดก็จะเปลี่ยนไข่นะคะ อาทิตย์หรืออาทิตย์กว่าๆก็ได้ค่ะ ตามสะดวก ตามที่เพื่อนเห็นสมควรนะคะ ไข่ เขาจะ ได้รับการดึงดูดความชื้นจากข้าวสาร ไข่เขาจะไม่เสียเร็วนะคะ สังเกตถ้าเพื่อนๆเอามาตอกมาทอดก็ยัง จะดีอยู่นะคะ ยังสามารถรับประทานได้ ทำประกอบอาหารได้นะคะ แอดก็จะ เปลี่ยน ภาชนะที่แอดใช้ก็จะเป็นทรงกลมนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งติดตามแอดนะคะ แล้วก็ยังไม่เห็นคลิป ไข่กับข้าวสารดึงดูดโชคลาภนะคะ ก็ดูคลิปนี้ก็ลองให้เพื่อนๆนำ สาระดีๆเกี่ยวกับการดึงดูดโชคลาภนะคะ ดึงดูดการเงินการงานด้วยนะคะ คลิปนี้เพื่อนำไปทำ เพื่อดึงดูดนะคะ ข้าวสารก็ใช้ข้าวสารปกติเลยนะคะ ส่วนข้าวสารเก่านะคะ เราก็สามารถเทไว้ในถัง ที่เราเก็บข้าวได้เลยนะคะ อันนี้แอดจะเปลี่ยนเป็น ข้าวมะลินะคะ อันแต่ตอนแรกอันแรกนะเป็นข้าวเหนียว อันนี้จะเป็นข้าวเจ้านะคะ ภาชนะ ก็เป็นทรงกลมแบบนี้แหละค่ะ ก็ ใช้เยอะนิดนึงก็ดีนะคะ จะจะได้ดึงดูดได้ดีนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้เรียบแล้วก็เอาไข่ ขึ้นไปวางไว้เลยนะคะ วิธีดึงดูดวิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายนะคะ เราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะคะสำหรับ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากลองทำดูที่ไม่มีโชคมีลาภเลยนะคะ การเงินก็ไม่เข้าบ้าน มีแต่ปัญหา มีแต่รายจ่ายนะคะ ลองทำดูนะคะ โชคลาภเข้า ที่บ้านแอดโชคลาภเข้าดีนะคะ เสี่ยงดวงก็ ก็ดี จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเอาไปตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ตามที่เพื่อนๆต้องการนะคะ แต่แอดก็จะวางไว้หลังตู้เย็นนะคะในห้องครัว เพราะในห้องครัวจะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์นะคะ สำหรับการทำแบบนี้นะคะ ไม่มีคาถา อะไรนะคะ ก็วางเลยหรือเพื่อนๆอยากมีคาถาเงินล้านคาถาอะไรสวดก็สวดได้ปกตินะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะ ถ้าท่านไหนไม่เชื่อก็ก็ไม่เป็นไร แต่ท่านไหนอยากลองทำก็ ทำตามนะคะ แอดก็พยายามหาแต่สิ่งดีๆ มานำเสนอมาแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปสาระดีๆในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ